ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับอัปเดตล่าสุดกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าทัพไทยของเราตอบโต้เดือดมากๆนะครับทั้งเรื่องของการปล่อย fake news ของกลาโหมเขมรและก็ทางฝั่งแม่ทัพภาคที่ 2 ออกมายืนยันเองนะครับว่าเราจะไม่มีการรื้อลวดหนามออกแต่อย่างใดณบริเวณพื้นที่ช่องอานม้ารวมไปถึงกองทัพภาคที่ 1 นั้นจะพาคณะทูตผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวเนี่ยลงพื้นที่จังหวัดสระแก้วด้วยแต่อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดถึงขั้นเขมรชะตาขาดได้เลยครับกับกองทัพเรือของเราที่เรือรบสเปนนั้นได้ตรงดิ่งมาเยือนไทยทันทีครับพร้อมกับจะกระชับความสัมพันธ์สู่ความร่วมมือด้านเรือรบเป็นพิเศษและยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งเกี่ยวกับฮุนมาเน็ตนายกของเขมรเองนะครับที่ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดเลยบอกว่าอยากให้มี AOT ก็คือคณะผู้สังเกตการณ์ที่อาเซียนตั้งขึ้นไม่รู้ว่าจะมีนัยยะอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์มาอัปเดตกันกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยเรามาเริ่มจากหนึ่งเรื่องราวที่สำคัญมากๆของคลิปนี้กันก่อนเลยนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับกองทัพบกของไทยเรานั้นมีการตอบโต้โฆษกกระทรวงกลาโหมของเขมรในการออกมาแถลงการต่างๆเนี่ยเป็นข้อมูล fake news ทั้งสิ้นซึ่งก็เป็นฝ่ายไทยเราที่จะสมควรเป็นฝ่ายเรียกร้องมากกว่าเนื่องจากยังพบความพยายามของกัมพูชาในการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างต่อเนื่องโดยเรื่องราวนี้ครับจากกรณีของพลโทมาลีโสเจียตาเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมของเขมรเองได้ออกมาแถลงการเมื่อช่วงเช้าของวันนี้เองนะครับว่ากัมพูชานั้นได้ปฏิบัติตามข้อตกลงเงื่อนไขหยุดยิงซึ่งเป็นหนึ่งในข้อตกลงหลังจากการประชุม GBC ที่ผ่านมาอย่างเคร่งครัดโดยจะไม่เผยแพร่และก็ไม่สนับสนุนหรือว่าข่าวบิดเบือนใดๆทั้งสิ้นพร้อมกับเรียกร้องให้ไทยเราเนี่ยปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงครับและก็มีการเรียกร้องให้ไทยนั้นส่งคืนทหารกัมพูชาทั้งหมด18นายที่ถูกจับกุมตัวสู่กัมพูชาด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นฝั่งเขมรนะครับดูการแถลงแล้วเนี่ยเป็นภาพรวมนะไม่ใช่เจาะจงเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็บอกว่าให้ไทยเราปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงแต่ไม่ได้มีการเจาะจงว่าข่าวไหนที่เราปล่อย fake news ออกมาซึ่งข่าวที่เขมรกำลังพูดถึงเนี่ยเป็นข่าวเกี่ยวกับระเบิดที่เรายึดโทรศัพท์ได้เนี่ยแล้วก็มีการเปิดภาพดูก็กลายเป็นว่ามันมีรูปของเขมรเนี่ยกำลังวางทุ่นระเบิดอยู่พร้อมกับสาธิตการใช้งานว่าจะวางยังไงซึ่งในเรื่องนี้ครับทางฝากฝั่งกองทัพบกของเราเนี่ยก็ได้มีการตอบโต้แบบทันท่วงทีครับสิ่งที่เราต้องการคือแบบนี้คือพอแถลงมาปั๊บเนี่ยเราตอบโต้ไปทันทีด้วยข้อมูลที่มันชัดเจนและก็ข้อมูลจริงมันทำให้ช่วงนี้เราเห็นชัดเลยครับว่าเขมรพูดไม่ออกเหมือนกันนะไม่รู้ว่าจะโยง fake news ตัวไหนเนี่ยมาบิดเบือนใส่ไทยเราได้ก็มีการพูดภาพรวมซะมากกว่าโดยกองทัพบกของเราครับตอบโต้ไปว่าควรเป็นฝ่ายไทยมากกว่านะที่ต้องออกมาดำเนินการเรียกร้องให้เขมรเนี่ยเคารพข้อตกลงหยุดยิงเนื่องจากยังคงบอกว่ากัมพูชานั้นมีความพยายามในการดำเนินการต่างๆที่แสดงให้เห็นถึงการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงทั้งหลักฐานการใช้ทุ่นระเบิด PMN2 ตรวจสอบพบโดรนไร้คนขับเนี่ยบินลาดตระเวนตามแนวชายแดนรวมถึงแสดงท่าทียั่วยุหรือว่าตอบโต้ในกิริยาที่ไม่เหมาะสมของทหารกัมพูชาต่อฝั่งไทยเราดังเช่นการโวยวายประท้วงในระยะประชิดต่อคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวณบริเวณพื้นที่ช่องอานม้าซึ่งการกระทำดังกล่าวนั้น ล้วนเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ว่ากัมพูชายังคงมีดำเนินการที่ขัดหรือว่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิงหลายประเด็นมากๆแล้วเราเองก็บอกว่าขอให้เขมรนั้นปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงสักทีรวมถึงหยุดการใช้อาวุธทุ่นระเบิดสังหารบุคคลลอบทำร้ายฝ่ายไทยเราแล้วก็หยุดเผยแพร่ข่าวสารอันเป็นเท็จทำลายความน่าเชื่อถือของฝ่ายไทยทั้งจากฝั่งภาครัฐหรือว่าภาคประชาชนเนี่ยที่เป็นตัวแทนในการสื่อสารและต้องหยุดปลุกระดมหรือว่าปลุกปั่นชาวกัมพูชาให้มายั่วยุทหารไทยเราร่วมไปถึงครับอีกข้อหนึ่งนะที่เราบอกว่าหยุดการเพิ่มเติมกำลังรวมถึงการใช้โดรนบินสอดส่องลุกล้ำน่านฟ้าของไทยด้วยนี่แหละครับคือสิ่งที่เราตอบโต้และก็มีการยืนยันว่าฝ่ายไทยเราเนี่ยยังคงปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดด้วยความอดทนอดกลั้นอย่างดีที่สุดและก็สอดรับการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีโอ้โหถือว่าตกหน้าแบบสุภาพสุภาพนะครับแต่ว่ามีความเจ็บมากซึ่งเราไล่แบบละเอียดไปเลยนะทุกอย่างเลยว่าเขมรทำอะไรผิดข้อตกลงบ้างซึ่งเขมรไม่ได้มีการไล่ไทม์ไลน์ออกมาแบบนี้เราก็ไล่ไปแบบเป็นเงื่อนไขเงื่อนไขไปเลยเงื่อนไขหลักที่เราสนใจกันมากที่สุดเนี่ยก็คงเป็นการเพิ่มเติมกำลังนะครับตอนนี้ยังมีการขยับขยายอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าในหน้าสื่อเขมรจะบอกว่าเอ้ยฉันเองไม่ได้มีการเติมกำลังแต่อย่างใดนะและก็เคารพข้อตกลงหยุดยิงเสมอแต่ว่าเบื้องหลังเติมอย่างต่อเนื่องจริงๆโดยเฉพาะจากการรายงานกองทัพบกเองนะครับก็เรียกว่าตรวจพบการเคลื่อนไหวของกัมพูชาเนี่ยทางรถและก็กำลังพลเลยรวมไปถึงตรวจพบโดรนกัมพูชาครับบริเวณชายแดนเนี่ยจำนวน93ลำแล้วฐานทั้งสองฝ่ายก็ถือว่ายังตึงกำลังเตรียมพร้อมหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นมารบต่อได้ภาค2ยก2เราก็ไม่ได้กลัวเลยแล้วอีกประเด็นหนึ่งเลยผู้นำของเขมรอย่างฮุนมาเน็ตที่เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ตอนนี้เหมือนมีนัยสำคัญอะไรบางอย่างที่อยากจะเร่งให้มี AOT หรือว่าคณะผู้สังเกตการอาเซียนที่จัดตั้งขึ้นเฝ้าติดตามสถานการณ์และก็สร้างความไว้วางใจระหว่างประเทศมีหน้าที่รายงานสนับสนุนการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีสิ่งนี้เนี่ยผมคิดว่าเขมรกับมาเลเซียอาจจะมีเอี่ยวแบบเอียงๆกันก็ได้เพราะว่าฮุนมาเน็ตเนี่ยมีการโพสต์ชี้แจงเองว่าได้คุยกับอันวาซึ่งเป็นนายกของมาเลเซียและก็มีการประเมินหลังจากการเจรจาหยุดยิงนะครับเร่งที่จะจัดตั้ง AOT หรือว่าคณะผู้สังเกตการณ์ที่อาเซียนเนี่ยตั้งขึ้นเองแบบเร็วที่สุดนะเพื่อเป็นกลไกสำคัญในการติดตามตรวจสอบการหยุดยิงที่ได้ผลแต่ว่าไทยเราครับก็ยังไม่อยากให้มีคณะผู้สังเกตการอาเซียนคือเราอยากให้มีเพียงแค่ชั่วคราวอยู่ก็คือ IOT แค่นี้มันก็เพียงพอแล้วนะครับไม่ต้องไปตั้งมาให้มันยุ่งยากวุ่นวายถ้าเกิดคุยกันจบเนี่ยมันก็จบไปแล้วซึ่งเหตุผลที่ฮุนมาเน็ตนั้นอยากจะให้มี AOT ก็คือเขาเนี่ยเพลี่ยงพล้ำมากๆในตอนนี้ทั้งเรื่องของยุทธวิธีเรื่องของการรบเรื่องของพื้นที่ตามแนวชายแดนที่เราก็เห็นได้ชัดว่าทหารไทยเราเนี่ยล้อมรั้วลวดหนามไว้แบบทั้งสิ้นหมดเลยนะครับถ้าเกิดมี AOT เข้ามาเนี่ยเขาก็จะเฝ้าติดตามอยู่ตลอดเวลาเลยไม่ใช่ชั่วคราวเลยนะแต่ว่าจะมาตั้งหลักปักฐานเฝ้าติดตามสถานการณ์อยู่แบบนี้มันก็ทำให้ไทยเราขยับขยายอะไรได้ยากแล้วจะกลายเป็นว่าฮุนมาเน็ตอาจจะเอามวลชนเนี่ยมากดดันไทยเราเพื่อกดดัน AOT อีกครั้งหนึ่งไปไว้ใจไม่ได้นะครับมาเลเซียเนี่ยก็ยังไว้ใจไม่ได้เช่นเดียวกันซึ่ง IoT ก็พอไม่ต้องเอาถึง AOT นะครับเอาละมาต่อกันที่อีกเรื่องนึงครับมาฝากฝั่งแม่ทัพภาคที่2กันบ้างที่ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดออกมาเปิดเผยล่าสุดเกี่ยวกับบริเวณพื้นที่ แนวชายแดนของไทยเราโดยเฉพาะเสียงดังที่ปราสาทตาควายเมื่อคืนนี้นะครับแม่ทัพภาคที่2เนี่ยก็ยืนยันแบบข่าวที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ว่าอาจจะเป็นทหารของเขมรนั้นเหยียบกับระเบิดของตัวเองหรือไม่ก็เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพราะมีเสียงปืนดังเนี่ย2นัดก่อนที่จะมีเสียงระเบิดขึ้นมาส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่แม่ทัพภาคที่2พูดและก็น่าสนใจมากๆก็คือการรื้อถอนบริเวณช่องอานม้าซึ่งก็มีการยืนยันออกมาแล้วนะครับว่าจะไม่มีการรื้อถอนใดๆเลยเพียงแต่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยขอให้เรารื้อถอนออกแต่ว่าเราไม่เอาออกถือว่าเป็นอธิปไตยของไทยเราเพื่อป้องกันการลุกล้ำซ้ำเดิมถึงแม้ว่าจะเกษียณไปแล้วเนี่ยก็จะยังคงไม่เอาออกถ้าเกิดเราออกปั๊บเนี่ยเขมรก็จะมีการรุกคืบขยับเข้ามาเรื่อยๆและเหตุผลที่เราต้องทำแบบนี้นะครับเพื่อป้องกันการลุกล้ำของกองกำลังทหารกัมพูชาแต่ว่ายังไม่ได้หมายถึงตรงนั้นเนี่ยเป็นเส้นเขตแดนนะแต่ละจุดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันครับซึ่งถ้าหากพูดคุยตรงกันกับเขมรเนี่ยก็อาจจะสร้างรั้วกั้นได้แต่ผมคิดว่าเขมรไม่ยอมแน่นอนกับการสร้างรั้วเพราะมันจ้องที่จะฮุบดินแดนของไทยเราอยู่เป็นประจำส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่แม่ทัพภาคที่2นั้นพูดออกมาก็คือการประชุมการพูดคุยระหว่างแม่ทัพล่าสุดเนี่ยทางเขมรตอบรับมาแล้วนะครับแต่ว่าเลื่อนการประชุมเป็นวันที่27สิงหาคมที่ช่องสนามเพื่อที่จะพูดคุยถึงข้อตกลงต่อไปแต่ในการคุยระดับแม่ทัพเนี่ยมันอาจจะไม่มีผลมากเท่าไหร่นะครับสุดท้ายก็อยู่ที่ฮุนเซนว่าจะเอายังไงจะรบต่อไหมหรือว่าจะจบก็ให้มันจบไปเลยแต่ถ้าจะรบต่อเนี่ยก็รบไปเลยนะครับทำแบบนี้มันกังขามากเกินไปไทยเราก็เบื่อที่จะเล่นมาแก้ข่าวกับเขมรเขมรก็ปล่อย fake news แบบไม่เลือกซึ่งแม่ทัพภาคที่2ยังบอกอีกนะครับว่าแผนที่ทหารของเราเนี่ยยึด1ต่อ 50,000 ยึดถือเส้นเขตแดนเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักส่วนความน่าเป็นห่วงเกี่ยวกับการปะทะตามแนวชายแดนนั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของกัมพูชาเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นการยั่วยุต่างๆเนี่ยหากมีการทำเกินกว่าเหตุเราก็มีสิทธิ์ในการตอบโต้ไปตามสมควรเลยและถึงแม้ว่าฝั่งของเขมรนั้นจะมีการเพิ่มเติมกำลังทดแทนเราก็ยังไว้วางใจไม่ได้นะครับและก็ยังพร้อมทุกสถานการณ์ซึ่งแม่ทัพยืนยันเองว่าไม่เคยไว้ใจเขมรเลยและก็ไม่มีการหนักใจหรือกดดันอะไรทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยดีทำงานตามหน้าที่มีความสุขซึ่งหลังจากนี้ครับกองทัพภาคที่1ก็จะนำคณะผู้สังเกตการชั่วคราว IoT เนี่ยเตรียมลงพื้นที่สังเกตการข้อตกลงหยุดยิงด้วยในพื้นที่รับผิดชอบกองกำลังบูรพาจังหวัดสระแก้วในวันพรุ่งนี้ต่อไปเพื่อที่จะรับทราบข้อเท็จจริงของปัญหากับการลุกล้ำอธิปไตยไทยเราและมาตรการการป้องกันกระทำผิดกฎหมายข้ามชาตินี่คือสิ่งที่เราเตรียมรับมือกับเรื่องราวทางการทูตมาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับเรื่องนี้ผมคิดว่าเขมรชะตาขาดเลยก็ได้ที่ล่าสุดเรือรบสเปนเนี่ยเข้ามาเยือนไทยและก็ขอกระชับความสัมพันธ์สู่ความร่วมมือในด้านของเรือรบซึ่งเป็นเรือฟริเกตยักษ์ F104 เมนเดสนูเนสจากสเปนนะครับก็เทียบท่าแหลมฉบังแล้วก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่าไทยสเปนนั้นยกระดับกระชับความสัมพันธ์มากขึ้นสู่ความร่วมมือทางด้านเรือรบเนี่ยพร้อมกับมีการจับตาว่าจะมีการต่อเรือฟริเกตอีก2ลำเป็นลำใหม่ของทัพเรือของเราโอ้โหก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากและก็เป็นสิ่งที่ทำเอาเขมร ตาค้างนะครับจากที่ไม่กล้าที่จะลุกล้ำน่านน้ำของเราอยู่แล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าอาจจะไม่กล้าทำเลยก็ได้เพราะอย่างที่บอกแหละกองทัพเรือของสเปนนะครับมาเทียบท่าที่แหลมฉบังชลบุรีเพื่อที่จะกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศซึ่งเรือฟริเกตลำนี้ที่สเปนเอามานั้นก็เป็น1ใน5ลำชั้นนำของสเปนที่ต่อขึ้นมานะครับโดยมีเทคโนโลยีชั้นสูงมากๆและก็ความสำเร็จที่ไม่ได้มาโดยง่ายการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงไทยรอบนี้เนี่ยได้ฝ่าคลื่นลมฝ่าพายุทะเลแล้วต้องเจอกับอุปสรรคมากมายกว่าจะมาถึงจุดหมายสร้างความเชื่อมั่นให้กับไทยเราได้เนี่ยแล้วก็มีการลงนามในสัญญาสำคัญต่างๆได้สำเร็จซึ่งถือว่าเป็นการสะท้อนถึงความร่วมมือไทยสเปนที่กำลังขยับขึ้นอีกขั้นหนึ่งโดยเฉพาะมิติในการทหารครับและก็อุตสาหกรรมการต่อเรือและการพัฒนาเทคโนโลยีที่อาจนำไปสู่การสร้างเรือฟริเกตในประเทศไทยได้จริงกับอนาคตข้างหน้าเรียกว่าเป็นเรื่องดีมากนะครับกับสเปนให้ความสำคัญกับไทยเราแบบนี้เขมรเนี่ยงบไม่พอแล้วฮุนเซนเนี่ยกักไปคนเดียวนะครับก็เลยไม่ได้เรือไม่ได้กองทัพอากาศถ้าเกิดว่าเขมรมีผมคิดว่ามันก็ยังจะรุกรานเราแบบนี้นะครับเขาจะไม่ยอมอะไรเราง่ายๆและนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่ยกระดับกองทัพเรือของไทยเราและก็ยกระดับความสัมพันธ์ได้ดีมากเขมรน่าจะตาค้างไปแล้วนะครับอยู่ดีๆเราไปกระชับความสัมพันธ์กับสเปนตั้งแต่เมื่อไหร่สเปนมาเองกับมือเลยหลังจากนี้ก็ต้องรอติดตามอัปเดตความคืบหน้ากันต่อกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนผมเองก็ยังเชื่อว่าอาจจะยังไม่จบง่ายๆนะครับเพราะตอนนี้เท่าที่มีอัปเดตมาล่าสุดนะการประชุม GBC ที่จังหวัดสระแก้วเนี่ยเราไปรอเขมรตั้งนานแต่ว่าเขมรก็ยังไม่มาเลยซึ่งฝ่ายใดเราเนี่ยรอไปแล้ว3ชั่วโมงแต่เขมรยังไม่มานะครับโอ้โหก็รออัปเดตติดตามความคืบหน้ากันได้เอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับตามแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเด็ดในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย